สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by อาจารย์ตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลบอลเมื่อคืนนี้กันนะครับเริ่มต้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่3นะครับ คู่แรกนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเมื่อคืนนี้เปิดบ้านเอาชนะวิกตอเรียเพอร์เซนไป5-0นะครับ และก็อีกคู่ ในสายเดียวกันก็คืออินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไป1-0นะครับ นี่คือกลุ่ม C นะครับกลุ่ม D นะครับ คู่แรกมาร์เซยนะครับเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป4-1นะครับ แล้วก็อีกคู่ในสายเดียวกันกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านเสมอกับฮอตแนมฮอตสเปอร์ไป0-0นะครับ แล้วก็กลุ่ม B นะครับคลับบูธนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป2-0เลยนะครับ แล้วก็ปอร์โต้นะครับเปิดบ้านเอาชนะเลเวอร์คูเซนไป2-0เช่นเดียวกันนะครับสกอร์เดียวกัน มาดูที่กลุ่ม A นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ไป2-0แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไปถึง1-6นะครับ อาแจ็กซ์โดนใบแดงด้วยนะครับนัดนี้โอ้โหโหดจริงๆนะครับ อัปเดตผลฟุตซอลนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ไทยลงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ พบกับ ทาจิกิสถานนะครับ พลิกเอาชนะในช่วง นาทีบาปนะครับนาทีสุดท้ายไป3-2นะครับ แล้วก็อีกคู่ในสายที่เราต้องไปเจอก็คืออิหร่านนะครับถล่ม เวียดนามไป8-1เลยนะครับ ไทยก็จะไปเจอกับอิหร่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเล่นกันแบบนี้ก็โอ้โหหนักอยู่เหมือนกันนะครับไม่น่ารอดนะครับ อีกคู่ ในอีกสายนะครับ เป็น อุซเบย์นะครับเอาชนะ คูเวตไป3-0นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ พลิก ชนะ อินโดนีเซียนะครับไป3-2ครับตัวนี้ครับ <laughs> จำผิด ก็ สรุปก็คือรอบรองชนะเลิศนะครับ ไทยจะพบกับอิหร่านและก็อุซเบย์จะพบกับญี่ปุ่นนะครับเตะในวันที่6ตุลา 2565 นี้นะครับ ก็อุซเบย์กับญี่ปุ่นเตะก่อนนะครับ เวลาไทยก็3 ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็ ไทยพบกับอิหร่านคู่ต่อมาก็5 ทุ่ม 59 นาทีก็6 ทุ่มนะ ก็ตามลุ้นตามให้กำลังใจกันแล้วแต่หนักหน่อยนะครับอิหร่านเบอร์ 6 ของโลกแล้วก็เบอร์ 1 ของเอเชียด้วยนะครับก็เราก็หนักนะครับอยู่สายนี้ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ถือว่าเข้ารอบนี้แล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ครับผมนั่นก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดตบ่าย 2นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พอ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาลงตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ